สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จะเกมมากคือแบบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Planepita Planepita ครับก็เป็นเกมที่ได้มาจากงาน Essen อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นค่ายญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองถามถ่ายไปยังมีนบุ๊กดูนะ ว่าสามารถเอาเข้ามาได้หรือเปล่า เพราะว่าร้านมีนบุ๊กก็เป็นร้านที่เอาเกมญี่ปุ่นมาเยอะมากๆครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Dexterity ครับที่เราจะพยายามดีดไอตัวกลมๆเนี่ยครับไปทำแต้มไปยึดพื้นที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เล่นกันประมาณ 4 รอบมั้ง แล้วก็พอจบเกมเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไปนะครับ ก็เป็นเกมดีๆสนุกที่มี กิมมิคของมันคือการเล่นกับแม่เหล็กที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ มันจะน่าสนใจขนาดไหนครับ ก่อนไปดูขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับผมเพราะว่าอัลกอริทึม YouTube ตอนนี้โหดมากครับขอไลค์หน่อยจะได้ มีคนเห็นคลิปผมเยอะๆนั่นเองนะครับผมจะอยู่ได้ต่อไปมีสปอนเซอร์สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนครับ
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
โอเคมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ คือหลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะผลัดกันดีดไอ้เม็ดเนี้ยนะครับไปตรงกลางนะครับเราก็หา first player ก่อนนะครับสมมติ สีดำเป็น first player แล้วกัน เราก็จะวนทางซ้ายใช่ไหมคนที่เป็น last player จะได้โทเค็น last ไปนะครับและทุกคนเนี่ยก็จะได้โทเค็นคูณ2คนละอันนะครับเผื่อเอาไว้แปะเนี่ยเวลาเนี่ยมันสามารถแปะอย่างนี้ได้ให้รู้ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยว point มันจะคูณ2นะครับ point คืออะไรก็คือแต่ละตัวเนี่ยจะมี power 2นะครับ เดี๋ยวตอนดีดจนหมดเราก็จะผลัดกันดีดจนหมดเนาะแล้วค่อยมาดูว่าใครจะได้แต้มในโซนไหนๆนะครับสมมติถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ผมมี power 4เขามี power 2ในโซนตรงกลางเนี่ยถือว่าผม control อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ <coughs> โทษครับ <coughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมี power เท่ากันนะครับ4กับ4อันนี้มี2นะครับถ้าอย่างนี้ก็คือไม่มีใครได้ control นะครับจะไม่มีใครได้แต้มเพราะฉะนั้นเราต้องเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เหลือบแบบว่าเนี่ยทับเส้นเราจะถือว่าอยู่โซนไหนถ้าอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเนี้ยอยู่โซนไหนสุดนะครับอันนี้เป็นแต้มตอนจบก็คือตอนที่ทุกคนดีดกันเสร็จหมดแล้วมันก็จะจบ1รอบนะครับมาดูว่าใครที่ได้แต้มจากโซนไหนบ้างก็แจกแต้มไปแล้วเราก็จะ reset ใหม่เริ่มรอบต่อไปเราจะเล่นเงี้ยครับทั้งหมด4รอบนะครับแล้วก็พอจบ4รอบเนี่ยใครแต้มรวมเยอะสุดคนนั้นชนะโดยที่ถ้าเกิดว่ามีโซนไหนไม่มีคนได้แต้มแต้มมันจะ stack เอาไว้อย่างเช่นจบรอบแล้วไอ้โซนนอกเนี่ยมีคนได้แต้มเท่าคุณอยู่ก็ไม่มีใครได้แต้มใช่ไหมในรอบต่อไปมันก็จะเอาวางทบยีเลยทำให้ ใครชนะในโซนรอบนอกเนี่ยแทนที่จะได้แค่3จะได้เป็น6แล้วนะครับคือจะได้ทั้งหมดที่ stack ไปเลยนะครับแต่ถ้าจบ4รอบแล้วมันกองอยู่แล้วก็ไม่มีใครได้ทีมันก็ไม่มีใครได้นะ <laughs> เพราะนั้นก็ต้อง ไม่รู้นั่นแหละต้องลองดูนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ผมก่อนแล้วกันผมจะเริ่มดีดก่อนนะครับฝั่งนี้เราจะสามารถเลื่อนยานได้แค่จนถึงช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะว่าจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับห้ามเกินอยู่ตรงช่องพอดีได้แต่ถ้าเกินไปไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเขตของอื่นสมมติผมเอาอย่างนี้แล้วกันเอานี้ไว้หลังเส้นตรงนี้ยังไงก็ได้แล้วก็ดีดเข้าไปนะครับขอดีด โบ๊ะ อ่ะดีดแล้ว <coughs> พอดีดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้มาดูว่าเราจะเลือกว่าเราจะคว่ำหรือเราจะหงายเพราะถ้าเราคว่ำ power เราจะเหลือแค่1ครับแต่ถ้าหงายเนี่ยมันก็จะเป็น power 2 เหมือนที่นับให้ดูเมื่อกี้เนาะผมขอเลือกคว่ำแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่โซนเดียวกับลูกตาเนี่ยผมจะคว่ำไม่ได้นะครับไอ้ลูกตานี้คืออะไรบอกไว้ก่อนแล้วกันตอนจบรอบก็คือทุกคนดีดเสร็จหมดแล้วลูกตาเนี้ยอยู่ในโซนไหนนะครับมันจะฆ่าทุกตัวในนั้นที่ไม่ได้คว่ำถ้าอย่างเงี้ยมันถือว่าจะอยู่ที่โซนที่2มันทับเส้นอยู่นะครับก็คือถ้าจบรอบมันอยู่โซนนี้ทุกตัวในโซนที่2เนี่ยถ้าไม่ได้คว่ำโดนฆ่าหมดเลยก็คือหยิบออกนั่นเองแต่นี้ผมถือว่าอยู่โซนที่1นะครับเพราะว่ามันทับเส้นเรือทับเส้นโซนที่1อยู่นะครับผมเลือกคว่ำแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับเวลาคว่ำแล้วเกิดอะไรขึ้นเกมนี้มันใช้แม่เหล็กครับกระดานนี้เป็นแม่เหล็กนะเนี่ยมันจะดูดตึ๊บๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าหงายเนี่ยมันจะไม่เป็นแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กมันจะฝังไว้แค่ตรงหัวอย่างนี้เท่านั้นด้านนี้จะไม่มีนะครับทำให้การคว่ำเนี่ยทำให้เวลามีอะไรมาดีโดเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยขยื่นนะครับมันจะเป็นการ make sure ว่าเราจะสิงอยู่ตรงนี้เพราะข้างในสุด5แต้มไงนะครับและจะไม่โดนไอ้นี่ฆ่าด้วยเพราะนี่จะฆ่าเฉพาะตัวที่หงายเท่านั้นและอันเนี้ยผมเลือกคว่ำได้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่โซนเดียวกับมันครับมันอยู่โซนที่2ผมอยู่โซนที่1นั่นเองนะครับเนี่ยแล้วก็จะตาคนต่อไปครับคนต่อไปก็จะดีด มันดีดไม่ค่อยถนัดอะไรบุ๊บสมมติมาอย่างนี้ เขาขอหงายแล้วกันนี่เขาจงใจเลยเพราะว่าเขาจะได้ power เยอะผมอะไรอย่างนี้เนาะตาคนนี้นะครับ อันนี้เขาจะแกล้งเขาจะดีดอันนี้กลับเข้าไปจะได้ไปกินหัวไอ้ตัวแดง ฮึบ อ้าวไม่กลับว่ะอันนี้เขาหงายไว้ก่อนแล้วกันเพราะโซนนอกไม่เป็นไรแต้มไม่ได้เยอะมากนะครับตาคนสุดท้ายคนนี้นะครับเขานี่เลยเขาจะดีดไอ้แดงออกเพราะว่ามึงบังอาจมาหงายในนี้ ไอ้แดงออกไป ฮึบโอ้โหออกไปเลยถ้าออกไปเลยนะครับอย่างเงี้ยก็คือไปเข้าอันนี้เป็น black hole zone ก็คือไม่มีแต้มไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้เขาอยู่ตรงนี้คว่ำไม่ได้เพราะอยู่โซนเดียวกับลูกตาซวยแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าพอดีจะหมดไอ้ลูกตาจะยังอยู่ที่โซนนี้หรือเปล่านะเนี่ยเราก็จะผัดกระดิดเงี้ยไปเรื่อยๆครับโดยที่แต่ละคนอาจจะมี item มีไอ้นี่ด้วยคูณ2นี่ก็คือทำให้ตัวนี้เป็น4 power เลยนะครับใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเวลาใช้ก็แปะมันจะเป็นแม่เหล็กมันจะดูดเลยครับโคตรเท่นะครับแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยจะมี token last นะครับ token last เนี่ยเอาไว้ใช้กับตัวสุดท้ายเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยจะคว่ำไม่ได้นะครับก็คือตัวสุดท้ายห้ามคว่ำนั่นเองนะครับเป็น token last นะครับแล้วพอเนี่ยจนหมดแล้วก็มาดูว่าใครได้แต้มอะไรยังไงบ้างแล้วก็ค่อยมาดูว่ารอบหน้าเนี่ยใครได้ชนะ ไอโซนในสุดในรอบนี้นะครับจะได้เริ่มก่อนนะครับแล้วก็วนซ้ายไปอย่างเงี้ยเล่นเงี้ย4รอบนะครับก็คือจนโทเค็นนี้หมดนั่นเองนะครับโทเค็นนี้ก็คือจะเติมทุกรอบนะหมดปุ๊บเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับนี่คือ Planet Pita นั่นเองกันนะเดี๋ยวไปดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Planet Pita ก่อนจะไปดูความคิดเห็นส่วนตัวของเกมนี้นะครับผมก็ขอไปดูสปอนเซอร์ผมก่อนนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือโมล่าโมล่าฟู้ดนั่นเองนะครับสปอนเซอร์ประจำผมอีกเจ้าหนึ่งนะครับใครที่เป็นผู้ชื่นชอบปลานะครับหรือชอบกินปลากระป๋องเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับโมล่าโมล่าฟู้ดครับ ทำผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องออกมาหลากหลายมากๆครับมีปลาหลากหลายทั้งทูน่าแซลมอนซาดีนแมคเคอเรลมีให้เลือกหมดเลยและยังมีรสชาติต่างๆด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวในซอสมะเขือเทศที่เป็นคลาสสิกนะครับแต่ก็ยังจะมีแบบในซอสในซุปผักมีแบบชุบน้ำมันมีแบบกับไข่เมนทาโกะแล้วก็ยังมีหนังปลาทอดกรอบที่เอาไว้กินเล่นกับเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบได้อีกด้วยบอกเลยว่าโอ้โหฟินมากๆครับจะเอาไปกินเล่นหรือเอาไปทำอาหารก็ได้นะครับถ้าสนใจยังไงไปดูที่เพจโมล่าโมล่าได้นะครับหรือจะสั่งซื้อทาง Shopee ก็มีเช่นเดียวกันครับผม Planepita นะ <coughs> โทษดิโอเคก็เป็นเกมที่โดนป้ายยามาตอนที่อยู่ใน Essen นะครับที่ หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ยเกมนี้สนุกเกมนี้คือแบบกลางแล้วสอนได้เลยก็คือเข้าถึงง่ายเล่นง่ายนะครับแล้วก็ไอตัวผมชอบกับการเล่นของอุปกรณ์เขานะที่เป็นตัว บอร์ดที่เป็น magnet นะครับบอร์ดที่เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ไอตัวที่ดีดของเราเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่แค่ขั้วเดียวเท่านั้นครับก็คือเวลาคว่ำอ่ะมันจะดูดแต่เวลาหงายเนี่ย มันจะไม่ดูดครับเพราะว่าเขาใช้ความหนาของตัวไม้ของเขาอะแล้วก็เอาแม่เหล็กฝังไว้แค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ฝังทำให้เวลาคว่ำเนี่ยมันก็จะยึดอยู่กับที่ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่แบบว่าเฮ้ยเราจะอยู่ตรงนี้แน่นอนไม่มีใครผลักเราไปไหนได้ก็ได้แต่ถ้าดีดแรงจริงๆจะยากครับดีดผมเคยดีดสุดแรงแม่งก็ยังแทบไม่ขยื่นเลยเพราะนั้นนั่นแหละการคว่ำเนี่ยก็ทำให้ make sure ว่าเราจะได้พื้นที่นั้นได้ชัวร์แต่ว่าครับมันก็แฝงความ push your luck มาเพราะว่าถ้าเราคว่ำเนี่ย power มันเหลือ1ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่คว่ำอ่ะเรา2นะซึ่งมันมากกว่า2เท่าครับบางทีเราก็จะเฮ้ยไม่คว่ำช่างแม่งปล่อยมันเด้งไปเด้งมาก็ได้นะเผื่อแบบสุดท้ายแล้วเราจะได้ power เยอะแล้วก็จะได้สักโซนหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมี ตัวนี้ด้วยก็คือตัวของ เหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรผมจำไม่ได้อะเป็นตัวดำๆลูกตาครับที่มันจะคอยกินหมากของเรานะครับหากเราไม่ยอมคว่ำเพราะการคว่ำก็คือเหมือนแบบว่าเฮ้ยหลบจากลูกตาได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็นั่นแหละก็เราก็ต้องคิดด้วยว่าเอ้ยเราไม่คว่ำโอเคมันก็จะเด้งไปเด้งมาแต่ว่า power เยอะนะแต่สุดท้าย power อาจจะเหลือศูนย์ก็ได้ถ้าเกิดว่าไอ้ลูกตาเนี้ยมันอยู่โซนเดียวกับเรานะครับการเล่นกับไอ้ลูกตานี้ก็มันมากๆแต่ละคนก็พยายามดีดไอ้ลูกตามันก็เด้งออกไปในโซนที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะแบบอย่ามาอยู่ในโซนกูกูจะยึดตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับหรือแบบถ้าดีดไปตรงโซนลูกตาก็ห้ามคว่ำอะไรเงี้ยเผื่อแบบว่า เขาเรียกอะไรมันก็เรียกว่ากฎมันรัดกุมมาก mechanic กฎกติกาเนี่ยออกแบบมาได้อย่างดีเรียกว่างี้เราออกแบบมาได้อย่างดีนะครับทุกอย่าง make sense นะครับแล้วก็การดีดเล่นกับแม่เหล็กอะไรเงี้ยสนุกมากและรู้สึกแปลกใหม่มากมันก็ดีแหละแต่แบบเฮ้ย feeling มันแปลกใหม่จริงๆนะครับอยากให้ลองนะครับแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว่า เป็นข้อเสียแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องของ player scaling นิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเล่น 2 คนอาจจะจืดไปหน่อยอ่ะผมเล่นกับแฟน 2 คนรู้สึกจืดๆแบบไม่รู้สิ ความจริงเล่น 2 คนมันจะเล่นให้ feeling ของการดวลกันแบบว่า sport game ก็ได้นะแบบ sport game แบบว่าเหมือนแข่งกีฬากันอะไรเหมือนแข่งเปตองกันนะครับแต่ใช้เป็นการดีดเอาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นออกแนวจริงจังไปเลยนะครับถ้าเล่น 2 คนนะแต่เล่นจากถ้าอยาก feeling แบบเกมปาร์ตี้นะครับก็แนะนำ4คนนะครับโอ้โหชุลมุนมากมันลุ้นกันมันนะครับแล้วก็ชิงแต้มกันโอ้โหโซนนี้ยังไม่มีใครได้แต้มเอาว่ารอบนี้เราโซนนี้ให้ได้แต่พอทุกคนไปเอาโซนนั้นมันก็แบบชุลมุนกันอาจจะไม่มีใครได้อีกก็ได้งั้นกูไปเอาโซนอื่นดีกว่ามันจะแบบโอ้โหชุลมุนมากสนุกมากนะครับการเล่น4คนสำหรับคอปาร์ตี้ก็แนะนำเลยแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณเป็นคอที่แบบชอบ abstract แบบflicking อ่ะ abstract แบบดีๆแบบเขาเรียกอะไรแบบ dexterity แบบเนี้ยนะครับและแบบดวลกันจริงจังดวลกันจริงจังไม่ใช่แบบว่ามาเน้นดวงเน้นอะไรอ่ะเล่น2คนมันก็ได้ feeling แบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Planepita นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้